แล้วข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เคาะแล้งปี หกเจ็ดทับหกแปด ปลูกข้าวโพดหลังนา หนึ่ง ล้านไร่ เกษตรเดินหน้าโครงการข้าวโพดหลังนา จับมือกับสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ตั้งเป้าแล้งปี หกเจ็ดทับหกแปด ต้องได้ หนึ่ง ล้านไร่ ป้อนวัตถุดิบอาหารสัตว์ทดแทนปลูกข้าวนาปลัง เรียกราคาขายตามราคาประกันราคา เก้า บาทต่อกิโลกรัมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยนะคะว่าเพื่อผลักดันโครงการปลูกข้าวโพดหลังนา กระทรวงเกษตรได้แต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประเทศไทย โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานนอกสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกอบด้วย สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทย สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ สมาคมการค้าเมล็ดพันธุ์ไทย กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เพื่อเป็นการบูรณาการการทำงานในการเพิ่มปริมาณผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้เพียงพอต่อความต้องการของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์นะคะ โดยการเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และขยายพื้นที่การปลูก ซึ่งมีเป้าหมายเพิ่มพื้นที่ปลูก หนึ่ง ล้านไร่ในฤดูแล้ง หกเจ็ดทับหกแปด นี้นะคะ เพื่อส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่น้ำน้อยปลูกทดแทนข้าวนาปลัง เพื่อลดความเสียหายจากภัยแล้งและเป็นการประหยัดน้ำในฤดูแล้ง ที่สำคัญเป็นการบรรเทาปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบอาหารสัตว์ ซึ่งก่อนหน้านี้สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทย และสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ เข้าหารือถึงสถานการณ์การผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไทย ปี หกเจ็ดทับหกแปด พบว่าไทยมีพื้นที่การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หกจุดเจ็ด ล้านไร่ และมีผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประมาณ ห้า ล้านตัน ขณะที่ความต้องการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในการผลิตอาหารสัตว์มีถึง แปดจุดเก้า ล้านตัน ซึ่งยังขาดผลผลิตอีก สามจุดเก้า ล้านตันนะคะ จากนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการผลิตพืชแบบไม่เผา และขอให้ผู้ประกอบการผลิตอาหารสัตว์ไม่รับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากแปลงที่มีการเผา กระทรวงเกษตรโดยกรมวิชาการเกษตรออกประกาศเรื่อง หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข การขอรับรองกระบวนการผลิตข้าวโพดเมล็ดแห้งแบบไม่เผา เพื่อลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอชนะคะ ได้จัดประชุมคณะกรรมการวิชาการพิจารณามาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องการผลิตพืชแบบไม่เผา โดยเริ่มที่สินค้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และมีเป้าหมายให้เป็นมาตรฐานบังคับในอนาคต สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยคาดว่าข้าวโพดที่จะรับซื้อไม่ได้จะมากถึง สองถึง สองจุดห้า ล้านตัน จากสองส่วนหลักคือ หนึ่ง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไทยที่มีการเผาแปลง ซึ่งต้องหยุดรับซื้อมีประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ปลูกนะคะ จะมีปริมาณข้าวโพดที่ไม่สามารถซื้อได้ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ล้านตัน สอง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านจะลดลง หรืออาจนำเข้าไม่ได้เลย เพราะต้องพิสูจน์ข้าวโพดนำเข้าให้ได้ก่อนว่าไม่มีการเผา ทำให้ปริมาณการนำเข้าเฉลี่ยปีละ หนึ่งจุดห้า ล้านตันหายไป นอกจากนี้ได้สั่งการให้กรมวิชาการเกษตรตรวจสอบสต็อกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ รวมถึงตรวจสอบว่ามีการกักตุนหรือไม่ ผลผลิตข้าวโพดหลังนาต้องขอความร่วมมือให้สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยประกันรายได้เกษตรกร ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ราคา เก้า บาทต่อกิโลกรัม โดยไม่รับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีการเผา และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ไม่มีการตรวจสอบที่มาของการผลิตได้ กระทรวงเกษตรเคาะแล้งปี หกเจ็ดทับหกแปด ปลูกข้าวโพดหลังนาให้ได้ หนึ่ง ล้านไร่